สวัสดีนะคะ คุณลูกค้า วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ วันสงกรานต์ลูกค้าทยอยมาแล้วนะคะ ทุเรียนร้านเจ๊ตองซอย สิบเก้า นะคะ เริ่มมีสุกนะคะ มีสุกบริการให้ลูกค้าได้ไปขายกันนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตอนนี้ ทุเรียนที่ร้านมีกระดุม มีก้านยาว มีชะนี มีพวงมณี มีหมอนนะคะ มาดูกันได้นะคะ มาเลือกมาชม ตอนนี้ทุเรียนหนามสวยแล้วนะคะ หมอนราคาลงมาเยอะนะคะ ใครอยากเอาไปขายนะคะ โทรมาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ มีบริการส่งต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เข้าเยอะค่ะ วันนี้เข้า ยี่สิบสาม ตันนะคะ มาเคาะหน้าร้านได้นะคะ หน้าร้านมีสุขบริการเคาะค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ราคา ร้อยยี่สิบ นะคะ เบอร์นี้ร้อยเดียวค่ะ สวยๆกันเลย นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้า มาช่วยกันอุดหนุนได้นะคะ แม่ค้าลงของเยอะมากเลยนะคะ ของที่ร้านคุณภาพนะคะ โทรมาสอบถามราคาได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หัวโพสต์นะคะ ฝากกดตาม ฝากกดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ